เอาละครับก็大家好กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมครับ ก็เดี๋ยวทุกๆปีผมก็จะพยายามมาทำให้ได้นะครับ ก็ Happy New Year กันนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ถ่ายวันนี้นี่แหละ แต่จะลงตอนแบบ0000เนี่ยขึ้นปีใหม่เนี่ยผมลงเลย โอเคก็ไม่ได้มาพูดอะไรมากนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาเนาะถึงจะมีคนดูไม่เยอะแต่ก็ยังพอมีแหล้วนะ ก็มันหลายๆอย่างเกิดในปีนี้นะ ครั้งหน้าผมว่าผมอยากจะมา live stream ลงมากกว่า ปีก่อนก็ทำไปได้ที่200กว่า sub เนาะ ปีนี้ก็เพิ่มมาเยอะอยู่500กว่าหรือเปล่า500กว่าที่มันเพิ่มมานะ ก็ส่วนใหญ่มันก็น่าจะเป็นมาจากของคลิปนี้เนาะสอนโหลด Minecraft เนี่ยเนาะ ก็ได้ไป 190,000 วิว แต่ <laughs> คนดูคนกดตามไม่เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจะพยายามทำต่อไปนะ เดี๋ยวปีหน้าก็อยากให้ถึง 1,000 นะ ส่วนเรื่องคอนเทนต์นี่ยังไม่แน่ใจนะว่ายังจะลง Apex ต่อหรือเปล่า หรือว่าจะเล่นเกมลงแบบธรรมดาเนาะ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็หายจากโควิดเรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาได้ปกติละ น่าจะปกติสมบูรณ์ น่าจะ100แล้วแหละ ไม่งั้นก็95 96 97 98 99 ประมาณนี้แหละ ก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องห่วงละ ก็ขอบคุณที่ทุกคนยังติดตามกันมาเนาะ ก็ถึงคนดูจะน้อยแต่ผมก็จะลงคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปสุดท้ายของปีนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมาตลอดทั้งปีนะครับ ก็งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและก็ปีหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ